ด้วยความคำว่ากีฬาด้วยคำว่าการออกกำลังกายคนส่วนใหญ่จะเบื่อ จะไม่ค่อยแบบสนุกก็คืออยู่ในฟิตเนสเล่นไปฟังเพลงอะไรแค่นี้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ มันจะเพิ่มขีดจำกัดให้ตัวเราไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ถ้าเรากลับมามองจริงๆอะค่ะเราสุขภาพดีด้วยภายใน ดีกว่าที่จะแบบผอมเพรียวบางคนผอมเพรียวขี้โรคก็มีแต่เราเนี่ยค่ะใช้การควบคุมร่างกายเราให้ได้แล้วเราก็ไม่ป่วยง่าย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะเราหลายคนค่ะมัวแต่ให้ความสำคัญแล้วก็ไปใส่ใจสิ่งที่อยู่นอกกายนะคะบางคนอยากจะทำงานดีๆนะคะหลายคนอยากมีเงินเยอะๆหรือว่าบางคนอยากได้ของชิ้นใหญ่เพื่อมาเป็นของตัวเองนะคะเราใส่ใจกับสิ่งต่างๆโดยลืมที่จะมองเห็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองค่ะสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรายั่งยืนอยู่ได้นะคะก็คือเรื่องของสุขภาพที่ดีแต่ก็มีคนบางกลุ่มนะคะที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองแต่ก็เป็นเพียงกระแสที่จุดติดแล้วก็ดับไปนะคะบางคนเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายเพื่อแชะแอนแชร์หรือแม้แต่ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพียงชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายก็เบื่อแล้วก็หันหลังให้กับการออกกำลังกายเหล่านั้นค่ะวันนี้เราเลยอยากชวนคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการออกกำลังกายในมุมมองใหม่นะคะที่จะทำให้เราสนุกกับการออกกำลังกายไปด้วยที่สำคัญยังได้ความแข็งแรงมาสู่ร่างกายของเราอีกด้วยละค่ะ สวัสดีค่ะคุณออน
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เฟิร์นอยู่กับคุณออนนะคะเจ้าของ On Air Studio ในซอยหลังสวนนะคะถามคุณออนแบบนี้ดีกว่านะคะเห็นคลาสมีเยอะเลยมีกี่คลาสแล้วก็มีอะไรบ้างคะ
คือที่สตูดิโอเราที่นี่นะคะมีอยู่ 5 กิจกรรม กิจกรรมแรกคือ Aerial Hammock ค่ะแล้วก็จะมี Aerial Hoops Aerial Hoop ก็คือเป็นห่วงเหล็กที่มองแล้วเหมือน Hula Hoop แต่จริงๆไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้คือเหล็กเหล็กทั้งท่อนเลย
อ๋อเหล็กจริงๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีPole Dance Pole Dance ก็คือที่เป็นเสาเหล็ก
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มได้รับความนิยมPilates Reformer
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเครื่องที่นอนสีดำๆนะคะ ที่คนก็ชอบเรียกกันอะไรดำๆเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
คือตัวนั้นแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่า
<laughs>
Pilates Apparatus อันนั้นจะเป็น พิลาทิสขั้นสูง เรียกว่า advanced นิดนึงละ คือสำหรับคนที่ต้องการทำเป็น circuit คือมีอุปกรณ์สัก 4 อย่าง เล่น 1 ชั่วโมงก็คือหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ก็คือจะได้ทุกส่วนของร่างกายจริง
ค่ะดูน่าสนุกด้วยแล้วก็ดูสุขภาพแข็งแรงด้วย
ๆใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณออนพาไปดูบรรยากาศข้างในก่อนดีกว่านะคะแล้วก็ไปคุยกับเราข้างในค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ถามคุณออนแบบนี้ดีกว่านะคะว่า On Air Studio เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเองเป็นสตูดิโอเพื่อการออกกำลังกายแห่งใหม่นะคะทำไมเราถึงหันมาทำธุรกิจนี้คะ
เพราะรู้สึกว่ากีฬาสมัยใหม่เนี่ยคนน้อยนักที่จะเข้าถึง
อืม
กีฬาอย่างเงี้ยคือคนพอมองอย่างออนเองเนี่ย
ค่ะ
สมมติมองโพเฮ้ยมันทำไมนุ่งน้อยห่มน้อยเนาะ
อืม
เรามองว่ามันคือศิลปะมากกว่าการออกกำลังกายแต่พอวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้ามา
อื ม
เจอครูหรือว่าคนที่เขาเล่นวงการนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกเลยว่าความอ่อนหวานที่เราเห็นความเซ็กซี่ที่เห็นเนี่ยมันคือความแข็งแรง
อืมที่ซ่อนอยู่อืม
ที่ซ่อนอยู่เพราะว่าการจะปีนขึ้นไปได้ มันเหนื่อยมากการที่จะใช้ตัวในการล็อกเสาหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยคือมันกล้ามเนื้อทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ต้องใช้กำลังเยอะเลยทุกส่วนของร่างกายอืม
ถูกต้องค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นถึงแบบ อยากให้คนรู้จักแล้วก็เข้ามาสัมผัสเยอะขึ้นเพราะว่า
อือฮึ
มันเป็นความชอบกีฬาถ้าเรารู้ว่าเราจำเป็นต้องทำอย่างสมมติไปหาคุณหมอหมอบอกว่าไปวิ่งหน่อยนะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละ3วันลองไปวิ่งดู
ค่ะ อืม
ถ้าใจมันไม่ชอบอ่ะมันทำได้แค่นั้น แต่ถ้าใจชอบมันจะอยู่ไปได้นาน
ค่ะ
เล่นอะไรก็ได้ที่เราชอบ
อ่าฮะ
อยากมีทางเลือกใหม่ให้ผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ได้มาลองเล่นดูปีนโพลองเล่นผ้าลองดูอย่างอื่นให้มันมีความสุขแล้วมันได้ความแข็งแรงเหมือนกัน
อืม ค่ะ แล้วส่วนตัวคุณออนชอบกีฬาอะไรคะ
ออนชอบ Aerial Hammock
คือยังไงคะ
ที่เป็นผ้าสีที่เคยเห็นกันแต่ว่าของออนจะต่างนิดนึงคือถ้าคนมองตอนแรกอาจจะมองว่าเป็นโยคะฟลาย
อ่า เออใช่เพราะมันเหมือนกันมีผ้าเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ ถูกต้องแต่ว่าหลักที่ต่างกันคือโยคะฟลายจะโหนผ้าต่ำกว่าพอปุ๊บเนี่ยหลักการเล่นของเขาคือการโพสอาสนะต่างๆสมมุติว่าเล่นบนพื้นมันอาจจะไปได้แค่นี้แต่การอยู่บนผ้าคุณสามารถวาดขึ้นไปได้ครบ
อื ม ค่ะ อืม อื
360 องศา
มยากไหมคะ
ยากไหมตอนแรกๆอาจจะยากเพราะว่าเราไม่เคยตั้งสติก่อนเล่น
<laughs> จำเป็นเหมือนกันเหรอคะสติในการเล่น
จำเป็น สติในการเล่นคือท่องอย่างเดียวเลยค่ะมีอะไรก็ตามอย่าปล่อยมือ
อ๋อคือต้องจับไว้ให้มั่น
ต้องจับแล้วตัวเราต้องอยู่กับเราเพราะไม่อย่างนั้นสติหลุดเมื่อไหร่เนี่ยเราหลุดจากผ้า
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะคะก็ต้องยอมรับว่าอาจจะต่างไปจากเวลาที่เราเนี่ยทำในสิ่งที่ชอบนะคะพอเล่นอย่างเดียวอาจจะไม่ได้คิดเรื่องของตัวเลขถูกไหมคะตอนเราไปเรียนไปเล่นที่อื่นแต่พอมาทำเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยก็มีตัวเลขมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมา เราบริหารจัดการยังไงอะคะ
คือตอนแรกมาทำก็อึ้งเหมือนกันนะคะมันเป็นธุรกิจที่แบบปกติเราทำธุรกิจอื่นซึ่งมันเป็นเงินมาธุรกิจบริการไปแต่นี่เป็นการลงทุนล่วงหน้า
ค่ะ
คือลูกค้ามาจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยๆตัดคาร์ดไปเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราขายคอร์ส3เดือนอย่างเงี้ยเงินตุ้มมาหูยเดือนนี้เราดีใจมากเลยเราขายได้เยอะมากเลยแต่อย่าลืมนะคะลูกค้าท่านนั้นจะไม่ได้มาต่อคอร์สอีก3เดือนนะคะ
อ่าฮะ อืม ค่ะ อืมจะอยู่กันกับเราแค่ก้อนนั้นแหละ
ใช่ก้อนนั้นจนพอหมด3เดือนปุ๊บเขาหมดอายุหรือว่าเขาใช้หมดเขาค่อยมาต่ออีกคอร์สนึงนะคะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเราดีใจไม่ได้ตอนแรกเราแบบอุ้ยเงินมาเยอะเงินมาเยอะจริงๆไม่ใช่กลายเป็นว่าเราต้องดึงตัวเองกลับมานิดนึงว่าเงินที่เราได้นะตอนนั้นน่ะ
อืม ใช่ <laughs> อืม
มันไม่ใช่เงินที่เราใช้จ่ายได้นะ
อ่า
มันเป็นเงิน advance นะ
ค่ะ
มันเป็นธุรกิจที่เราไม่เคยเจอ
อืม
การแบบ การดีลกับคนเยอะ
อืม
กับครูแล้วก็นักเรียนที่หลากหลาย เวลาที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นธุรกิจที่แบบต้องเรียนรู้อีกเยอะ อีกเยอะมาก
อืม ตอนแรกที่ตั้งใจเปิดเนี่ยน่าจะตั้งใจอยากมาเล่น ทุกวันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นอย่างนั้นไหมคะความเป็นจริง
เป็นค่ะ คือ ก่อนที่จะเปิดเองเนี่ยเล่นประมาณอาทิตย์ละ3วัน
อือหือ
คือชอบ แล้วก็มีเล่นกีฬาอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
กลายเป็นว่าพอรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเปิดเราจะเล่นมาทุกวันเลย
อ่าฮะ
เพราะเราว่าไหวนะ
เพราะเราก็อยู่นี่อยู่แล้วต้องทำธุรกิจอยู่แล้ว
ถูกต้องก็คือยังไงก็ต้องมา
อืม
อย่างนี้ฉันก็จะเล่น
แต่ความเป็นจริงคือ
น้อยกว่าเดิมอีกค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
ทุกวันที่มาก็แบบอย่างที่บอกค่ะทำนู่นทำนี่ ด้วยความที่เราเป็น
อืม
SME แบบธุรกิจเล็กด้วย ทุกอย่างบางอย่างเราทำเอง
ค่ะ
การมาถึงจะต้องมีการแบบทำ marketing บ้าง ต้องมีการนั่งดูบัญชี นั่งทำนู่นทำนี่
อืมหือ
มันก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้ว่าอย่างที่คิดนะ
อืม
บางทีเรามัน แต่ถามว่ารักไหมชอบไหม happy ที่ได้เปิด
อืม
ยัง happy กับกีฬาที่เราได้เห็นคนมาเล่น เอ้ย มีคนเล่นใหม่ก็ดีเนาะ ดีใจอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่เลยตั้งแต่เปิด
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
จริงค่ะนี่ยอมรับ
ก็อาจจะเป็นข้อคิดที่ดีได้สำหรับใครหลายคนที่บอกว่าชอบทำอะไรบางอย่างแล้วก็ไปเปิดธุรกิจนั้นและคิดว่าเราจะได้อยู่กับมันตลอดเวลาจริงๆแล้วก็ใช่แต่เป็นอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งถูกต้องค่ะ
อืมเป็นด้านของการบริหาร
มันจะต้องมี
แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะจากเรื่องของการเปิดทำการทุกวันเห็น feedback ในแง่ของคนที่มาเล่นกีฬานะคะกับชีวิตประจำวันที่เขาใช้ยังไงบ้างคะ
คือที่ตอนแรกบอกนะคะว่าการมานั่งเฝ้าสตูเอง แล้วก็รับ booking เองทำไมวันพุธไม่เคยมีลูกค้าเลย
วันพุธกลางสัปดาห์ทั้งๆที่น่าจะเป็นเวลาที่ดีเออ
วันพุธกลางสัปดาห์ น่าจะเป็นเวลาที่ดีใช่ค่ะ คือแบบเอ้ยว่างอะมาเล่นดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยถามลูกค้านั่งดักถามลูกค้าที่หน้าเคาน์เตอร์เลยโทษนะคะไม่มาลองลง
ค่ะ อ่าฮะ
คือถามเขาแบบว่าลงวันจันทร์แล้วไม่ลองลงวันพุธดูบ้างเหรอคะ อ๋อไม่อะค่ะทำไมอะคะ คือดิฉันเนี่ยเที่ยวบ่อย
ค่ะ
เที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วร่างกายมันทรุดโทรม
อ่า
วันจันทร์อังคารออกให้เต็มที่เลย
คือใช้คืนกับสิ่งที่อ่าฮะ
ใช้คืนไปก่อนแล้วพอวันพุธก็เหนื่อยแล้วอะวันจันทร์อังคารใช้มาหนักแล้ว ขอพักสักวันแล้วกัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันพฤหัสค่อยบิวร่างกาย เผื่อวันศุกร์จะไปเที่ยวต่อ
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยตรรกะนี้ไม่เคยได้ยินนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะเราเล่นกีฬาเราก็เล่นของเราไปทุกวันเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เราไม่ได้แบบเล่นกีฬาเพื่อไปทำอะไรแต่มีคนกลุ่มนี้ที่เล่นกีฬาเพื่ออะไรบางอย่างอยู่
ถูกต้อง ถูกต้องเลยถึงบางอ้อเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบ จะเปิดคลาสอะไรวันพุธคิดหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยากฝากอะไรกับคนที่อยากจะมาลองกีฬารูปแบบใหม่นะคะในสถานที่ใจกลางเมืองแบบนี้บ้าง
คืออยากที่จะบอกค่ะว่ากีฬาสมัยใหม่เนี่ยมันมีอะไรอีกเยอะแยะ
อืม
ที่มีให้เลือก มันไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดี อันนี้ดีกว่า อันนั้นดีกว่า ไม่มี ทุกอย่างดีกับสุขภาพเราหมด
อืมฮึ
ถามใจตัวเองดีกว่าว่าเราถูกจริตตรงไหน
อืม
ถูกบังคับให้ไปทำอะไรที่เรียกว่าดีเนี่ย ถ้าใจเราไม่ชอบมันไปไม่ถึงฝันหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าใจเราชอบเราไปแล้วมันยั่งยืนอยู่ได้นานออนว่าลองเปิดใจดูอะไรใหม่ๆดีกว่า
เห็นคุณออนพูดหลายครั้งเหมือนกันว่าถ้าอยากเล่นกีฬาไม่ว่าจะประเภทไหนต้องเล่นให้ถึงคือเข้าให้ถึงเลยความหมายคืออะไรคะ
คือออนคิดว่าการเล่นกีฬาทุกอย่าง ควรจะมีขั้นต่ำ
อืม
สมมติอาทิตย์ละ2ครั้งเพราะไม่งั้นไม่มีทางเห็นผล
อืม
แต่พอเราเล่นปุ๊บเนี่ยสมมติเราเล่นได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราชอบหรือไม่ชอบเขา
อืม
ถ้าเราชอบเขาเราอยากที่จะมาเล่นเพิ่ม
ค่ะ
เราเห็นผลประโยชน์ที่เราได้จากตรงนั้นร่างกายเราเปลี่ยนไปถามว่าต้องซิกแพคต้องอะไรไหมไม่แล้วพอเขาเข้าถึงคือเขามีความสุขที่จะได้เล่นจะอัพเฟซทุกวัน
อืม อืม อืม
แต่พวกนั้นคืออัพเฟซแบบว่าฉันมีความสุขที่ฉันได้เล่นไม่ได้เพื่ออวดใคร
ค่ะ
มันเป็นความแบบฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะ
อ่าฮะ
ว่าฉัน firm แต่ก่อนฉันปีนไม่ขึ้นวันนี้ฉันปีนได้3ขั้น
ค่ะคือไม่ใช่แค่ผิวเผินแต่เข้าให้ถึงแก่นของกีฬาในแต่ละประเภท
ถูกต้องอยากจะเล่าให้คุณเฟิร์นฟังมากเลยช่วงแรกๆเปิดสตูเนี่ยคนแห่มาเต็มเลยแต่มาครั้งเดียวนะคะแล้วหายหมดเลย
อือหือ เพราะว่า
ออนก็นั่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเทรนด์แบบมาถึงขอแค่ถ่ายรูป
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็เช็คอินคือขอแค่เช็คอินอะว่าวันนี้ฉันมาเข้าคลาสนี้ถ่ายรูป1 ครั้งจบแล้วคือ mission complete ถูกต้องค่ะ
อืม แล้วก็หายกันไป อ
คือมีลูกืค้าประเภทนั้นแต่ถามว่าจะสามารถ
ม
ทำให้แบบบั่นทอนเราได้ไหมแรกๆได้นะคะแต่พอหลังๆเรารู้สึก nature ว่าอ๋อก็มันก็เป็นแฟชั่น
ค่ะ
คือมันจะมีแฟชั่นที่แบบคนมากับคนที่มาเล่นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับคนที่เขาเล่นจริงๆตรงนี้ออนว่ามันโอเค
อือหือ ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาคุยกับคุณครูบ้างดีกว่า ตอนนี้อยู่กับคุณครูขนมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณครูจะมาสอนเราเล่น Aerial Hammock
ครับผม
คืออะไรคะคุณครู
Aerial Hammock ตัวนี้ก็คือเป็น Hammock แปลว่าเปลใช่ไหมครับก็
อ่าฮะ
เป็นเปลผ้าที่ใช้สำหรับการออกกำลังกายกลางอากาศ
อ๋อ
นะครับผมก็จะเป็นกีฬากึ่งกึ่งกายกรรมนิดๆนะครับ
อืม แล้วครูมาเล่นได้ยังไงอะคะ
ก็ปกติคือเป็นนักแสดงกายกรรมแบบโชว์ตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนว่า
อ่า
เหมือนเราตัดทอนความแบบตื่นเต้นของกายกรรมลงมาให้มันเป็นแบบเป็นการออกกำลังกายเพื่อเข้าถึงกับคนทั่วไปได้
อืม
ก็คือเลยมาสอนเป็นตัวนี้ ตัว Aerial Hammock หนึ่งเลยคือมันจะสร้างกล้ามเนื้อของเรา มันคล้ายๆการเล่นแบบ body weight ใช่ครับ
เวท
body weight ก็คือใช้ร่างกายตัวเองในการยกน้ำหนักอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเราไม่มีแรงแขนหรือไม่มีแรงส่วนบนเราก็ไม่สามารถยกตัวเองขึ้นผ้าได้เราก็ไม่สามารถเล่นกลางอากาศได้
ใช่
ตัวนี้ก็ได้กล้ามเนื้อลำตัวส่วนบนอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ความอ่อนตัวด้วยการ
อืม
stretching ยืดเหยียดคล้ายๆกับ พวกโยคะยิมนาสติกอะไรแบบ
แล้ว
ก็คืออย่างคนเล่นเวทจะให้มาเล่นนี้ก็ยาก อย่างให้เราไปยกเวทเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ทางของเราอะไรใช่คนละแนวครับผม
คนละแนว
ไม่เคยเลยก็เล่นได้ เพราะว่าคือ Aerial Hammock มันจะมีเลเวลของมัน ก็คือมีท่าง่าย ท่าปานกลาง ท่ายากจนถึงแบบสามารถแสดงกลางอากาศได้เลยอย่างเงี้ยครับผมใช่ประกอบเพลงสนุกสนานกันได้เลย
อ่า โชว์ได้เต็มที่ ค่ะเป็นออฟฟิศซินโดรมช่วยได้ไหม
ได้หมด คือ
ส่วน
คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมส่วนใหญ่ก็จะปวดหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยยืดหลัง
ค่ะ
ช่วยยืดกล้ามเนื้อส่วนหลังอะไรอย่างนี้ก็จะผ่อนคลายได้ในจุดจุดหนึ่ง
ค่ะ
อย่างถ้าเป็น กีฬาชนิดอื่นใช่ไหมครับด้วยความคำว่ากีฬาด้วยคำว่าการออกกำลังกายคนส่วนใหญ่จะเบื่อจะไม่ค่อยแบบสนุกก็คืออยู่ในฟิตเนสเล่นไปฟังเพลงอะไรแค่นี้แต่ว่าตัวนี้คือ พอเราเล่นได้ในจุดๆหนึ่งเราสามารถเอาไปประกอบเพลงทำเป็นโชว์มีความสนุกสนานแบบ
คือมีสีสันขึ้นมา
คือใช่มีสีสันขึ้นมาพอมันมีเพลงมีอะไรเข้ามาอย่างนี้มันรู้สึกว่า มันน่าเล่นมันน่าสนุกแล้วคือคนที่เล่นส่วนใหญ่ก็คือจะรู้สึกว่า พอมันได้ท่าหนึ่ง ท่ายากๆอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้เรารู้สึกว่า challenge ตัวเองเรารู้สึกว่า เราทำได้อีกทำได้อีกทำไปเรื่อยๆแล้วคนที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ค่ะ งั้นเรามาดูท่าง่าย
โอเค
ที่คุณจะสอนเราดีกว่าง่ายใช่ไหมคะโอเคยังไงบ้างคะเริ่มต้นค่ะ
ท่าง่ายนะครับผมโอเคง่ายครับ เริ่มต้นนะครับก็ เอางี้ละกัน ขึ้นไปยืนบนผ้า
โอ้โห
นะฮะ
นี่ง่ายแล้วใช่ไหมคะ
กดผ้าใช่ครับกดผ้าลงไปแล้วเอาเท้านะครับใส่เข้าไปในผ้าแบบนี้
ให้ยืนเลยเหรอคะ คุณลองทำให้ดูก่อน
จะทำให้ดูก่อนนะครับผม กดเท้าอย่างนี้ก้าวขึ้นไปใช่ไหมครับเขย่งนิดนึงนะครับมือขึ้น กำผ้าแน่นๆนะฮะแล้วจากนั้นค่อยๆดึงตัวเองขึ้นยืน ยืนได้อยู่บนผ้าก็ทำหลายท่าได้นะครับผม ท่านี้หนึ่งท่าเป็นต้นนะครับผม ง่ายๆง่ายครับโอเคนะฮะลองดูกัน
อันนี้ง่ายใช่ไหม ได้ ค่ะเดี๋ยวเราลองแบบง่ายสำหรับคนไม่เคยทำก่อน
นะครับ โอเค จากนั้นดึงตัวเองขึ้นยืนเลยครับยืนอย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวเลยขาตรงๆขึ้นตรงๆยืน
ปึ๊บ อุ้ย
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จากนั้น งอขาหนึ่งข้างแล้วเอาเท้าเหยียบผ้าไว้อย่างนี้
ยังไงคะเหยียบ
เหยียบไว้แบบนี้ค่ะ
เหยียบเหยียบ อ๋อโอเคค่ะ
โอเคมือด้านนี้ระดับหัวไหล่แล้วดันผ้าออกไป ด้านซ้ายจับไว้ธรรมดาดันออกไป ดันให้แขนตึง
อุ้ย
โอเค นะคะพิงไว้ให้ผ้าเข้าสีข้างลำตัว โอเค
โอ้โห
ใช้แรงเยอะไหม
เยอะมากเลย
<laughs> ค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยๆผ่อนแขนนะฮะจับผ้าแบบธรรมดาเอาขานี้เข้าไปในผ้าครับ เตะไปด้านหน้าเหยียดตึงเตะขาแล้วค่อยๆย่อตัวลงนั่งช้าๆย่อขานี้ ลงช้าๆครับ โอเคเอามือจับไว้ระดับหัวไหล่ นะครับเอนตัวลงไปให้แขนตึงแขนตึงเกร็งแขนไว้นะคะแอนหลังขึ้นมองไปด้านหลังห้องเท้าพ้อยสวยๆค้างไว้นะคะไป โอเค1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยๆดึงตัวเองขึ้นมานั่งพักสบายๆบนผ้า เอาเท้าวางลงนั่งให้เต็มก้นเลย นะคะนั่งลง โอเค
มึนเหมือนกันเนาะ
กางแขนสวยๆเชิดหน้าแอนอกนะฮะ โอเค
กีฬาประเภทนี้เนี่ยถ้าถามว่าอยากให้ชวนคุณผู้ชมมาเล่นเนี่ยนะคะครูขนมอยากเชิญยังไง
ครับ ก็คือ แน่นอนว่าคนที่เล่นกีฬาหลายๆคนเริ่มท้อเริ่มถอดใจเพราะว่าเบื่อมันไม่มีอะไรตื่นเต้น
อืม
นะครับแต่ว่ากีฬาประเภทนี้มัน คุณจะลืมคำว่าเบื่อแล้วก็คำว่า
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นไปเลย
เพราะมันตื่นเต้นมาก
เพราะมันตื่นเต้นแล้วมันจะเสียวตกตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเล่นอย่างปลอดภัยอย่างระมัดระวังแน่นอนว่ามันสนุกและมันให้
ค่ะ อืม
สร้างกล้ามเนื้อเราได้จริงๆนะครับกับการเล่นกีฬาประเภทนี้
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ คือ ความเบื่อสำหรับกีฬาประเภทอื่นอาจจะแบบว่าเราอาจจะเล่นเล่นไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้ไม่ใช่มันจะเพิ่มขีดจำกัดให้ตัวเราไปเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับและบางคนคือสามารถเล่นประกอบเพลงได้
อื ม อืม
เล่นแบบเต้นประกอบเพลงกับผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสวยงามก็จะ
ค่ะ
ทำให้มันไม่เบื่อได้ครับ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าแข่งกับตัวเองสำคัญที่สุดเพราะว่ามีแค่ผ้ากับเรา
ครับ ใช่ครับ กับเรา
ซึ่งก็มีครูคอยประกบด้วยนะคะไม่งั้นจะเสียวกว่านี้อีกนะคะและที่สำคัญไม่เบื่อด้วยเพราะกีฬาหลายประเภทเนี่ยเล่นไปซ้ำแบบเดิมยกเวทแบบเดิมวิ่งแบบเดิมแต่นี้ต้องยอมรับว่าแต่ละท่านะคะแต่ละจังหวะแล้วก็แต่ละลีลาเนี่ยไม่เหมือนเดิมแต่ที่เหมือนกันคือให้กล้ามเนื้อกับเรา
ครับ <laughs> ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
ให้สุขภาพที่แข็งแรงด้วยวันนี้ขอบคุณคุณครูขนมมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
มาคุยกับครูนงกันบ้างดีกว่านะคะครูสอนพิลาทิสนะคะที่สำคัญก็คือเป็นกีฬายอดฮิตโดยเฉพาะบรรดาคนที่อยากจะมีซิกแพคค่ะคุณนงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนนะคะว่าเวลาเราอยากมีซิกแพคเราเห็นดาราเขาเล่นพิลาทิสกันใช่ไหมก็อยากจะ
ค่ะ
fit and firm แบบเขาว่าจริงๆพิลาทิสเนี่ยทำเพื่อตอบโจทย์นั้นอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
พิลาทิสนะคะจริงๆถามว่าตอบโจทย์ไหมมันค่อนข้างจะอีกประเด็นหนึ่งมากกว่าเพราะว่าประเด็นหลักๆของตัวพิลาทิสเนี่ยค่ะจะเน้นการเล่นเพื่อส่งเสริมกับแนวกระดูกสันหลังให้มีความรู้สึกว่ายืดตรงได้มากขึ้นหรือเป็นการพวก support หลังให้ดีมากขึ้น
อืม อื ม ค่ะ
ก็คือจะเหมาะกับคนที่มีพวกเรื่องกระดูกสันหลังต่างๆค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่หรือว่าช่วงหลังที่ปกติเดี๋ยวนี้คนจะเป็นกันพวกหมอนรองกระดูกเสื่อม
อ่าฮะ อื
ปัญหาต้นคอปวดคอเป็นบ่อยๆใช่
ม ยอดฮิตเลยนะคะเฟิร์นเองเนี่ยจริงๆก็มีเรื่องของหลังไม่ดีเพราะว่าเฟิร์นไปผ่าหลังมานะคะแล้วก็หลายคนก็เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยปวดแขนปวดไหล่จริงๆพิลาทิสก็เข้ามาช่วยได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
แล้วทำไมเราเห็นคนส่วนใหญ่มาเล่นเพราะว่าอยากจะมีซิกแพคจริงๆแล้วเนี่ยต้องทำอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยหรือเปล่าคะ
ด้วยค่ะเพราะว่าปกติถ้าเราเล่นตัวพิลาทิสเนี่ยค่ะจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่สามารถให้มัน
อืม
lean ยาวได้
อ่า
แต่เราไม่มุ่งเน้นที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่เพราะว่า ปกติถ้าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยคือจะต้องเป็นพวก weight training
ที่ยกกันแบบ
ที่ใช่คือใช้กล้ามเนื้อที่เป็นตรงนั้นที่ค่อนข้างเยอะกว่า
จัดเต็ม
แต่เวลาเราเล่นพิลาทิสเนี่ยค่ะจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ต่อกับตัวระยางของกระดูกต่างๆของร่างกายเพื่อ support แนวข้อต่อต่างๆให้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเราเล่นตัวนี้ค่ะมันก็ทำให้ข้อต่อต่างๆแข็งแรงมากขึ้น
อ๋อก็เป็นส่วนเสริมเท่านั้นแต่ถ้าใครอ่ยากมีซิกแพคจริงๆก็ต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มด้วย
ใช ด้วยแล้วก็คุมอาหารเช่นพวกอาจจะงดแป้งงดน้ำตาล
อืม ค่ะ
ลักษณะการงดก็อาจจะไม่ได้อดอาจจะทานน้อยลงแล้วก็ควบคุมในปริมาณที่พอดีมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องไปวิ่งบ้างว่ายน้ำบ้างหรือว่าปั่นจักรยานแล้วแต่แต่ละคนที่สามารถขยับร่างกายได้
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะงั้นเดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่านะคะถ้าคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีปัญหาเรื่องหลังเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนี่ยต้องเล่นท่าไหนบ้างคะครู
ได้ค่ะ ก็หลักๆถ้าเป็นช่วงออฟฟิศซินโดรมค่ะก็คือจะเป็นยืดช่วงหัวไหล่นะคะยืดช่วงอกเพราะว่าปกติทุกคนจะนั่งห่อตัว
อ่า ค่ะได้ค่ะงั้นมาลองดูอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะถุงมือแล้วก็ถุงเท้า
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะโอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
เริ่มที่อะไรดีคะครูคะ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นพวก upper body นะคะหรือว่าช่วงแขนหรือคอบ่าไหล่ของเราเราเริ่มจากการนั่งนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นั่งหันหน้าไปทางตัว footbar เลยค่ะ
หน้าไปทางนู้น
ใช่ค่ะขึ้นนั่งข้างบนตัว
ค่ะ
carriage เลยค่ะ นั่งขัดสมาธิได้เลยนะคะนั่งให้มือสึกสบายตัวให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากนี้เราจะมี strap ทางด้านหลังนะคะเลื่อนตัวมาทางด้านหลังนิดนึงให้หลังติดกับตัว shoulder rest ไว้นะคะ
โอเค
มือทางด้านซ้ายนะคะถือ strap ไว้นะคะจับไว้ที่เส้นสั้นหรือว่าตัว short strap นะคะ ทั้งสองข้าง จากนี้นะคะแขนทั้งสองข้างเราจะลดมาอยู่ข้างลำตัว เหยียดปลายมือทั้งสองข้างลงพื้นนะคะอันดับแรกเราจะนั่งบนกระดูกรองนั่งของเรานะคะและพยายามยืดตัวขึ้นให้ความรู้สึกมันมีคนกำลังดึงศีรษะหัวไหล่ต้นคอไม่เกร็งนะคะออกแรงดึง strap ไปให้อยู่ข้างลำตัวช้าๆประมาณนี้
ค่ะ
โอเคค้างไว้ก่อนนะคะออกแรงต้านสปริงไว้หายใจเข้าช่วงกระบังลมเหมือนซี่โครงเกร็งท้องนะคะหายใจออกค่อยๆออกแรงเหยียดแขนขึ้นช้าๆยืดปลายมือขึ้นไปให้อยู่แนวเดียวระดับของช่วงอก ดีค่ะค่อยๆลดแขนลงข้างลำตัวหายใจเข้านะคะ โอเคหยุดค่ะหายใจออกค่อยๆเหยียดแขนขึ้นยืดมือขึ้นไป จากนี้เราจะงอศอกทั้งสองข้างนะคะเป็นอีกท่าหนึ่งนั่งยืดตัวขึ้นสายตามองตรงหัวไหล่เปิดออกทั้งสองข้างสะบักผ่อนคลายนะคะเหยียดแขนสองข้างไปให้ปลายศอกอยู่ข้างลำตัว หายใจเข้าค่ะหายใจค่อยๆเหยียดแขนสองข้างไปทางด้านหน้าช้าๆ จากนี้เปิดแขนทั้งสองข้างออกทางด้านข้างโอเคค่ะแล้วค่อยๆหุบแขนสองข้างเข้า หายใจเข้านะคะหายใจออกงอศอกกลับมาข้างลำตัว ข้างช้าหายใจออกหุบแขนสองข้างกลับเข้ามาหายใจเข้าและลดแขนลงข้างลำตัวเรียบร้อยค่ะ
หลังจากออกกำลังกายด้วยพิลาทิสไปบางส่วนแล้วนะคะหลายคนคงถามเหมือนเฟิร์นว่าเอ๊ะทำไมเห็นอาจารย์เนี่ยก็เรียนมาตั้งหลายปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนด้วยแต่ถ้าดูรูปร่างแล้วไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
fit and firm เหมือนที่เราเคยเห็นนะคะ
ค่ะก็มันขึ้นอยู่ที่การดูแลของตัวเราเองใช่ไหมคะคือ
อืม
รูปร่างเนี่ยค่ะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
คือเราเคยถึงจุดที่ผอมมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่การผอมของเราเนี่ยมันผอมผิดวิธีไหมถ้าเรากลับมามองจริงๆอะค่ะเราสุขภาพดีด้วยภายใน
อืม
ดีกว่าที่จะแบบผอมเพรียวบางคนผอมเพรียวขี้โรคก็มีแต่เราเนี่ยค่ะใช้การควบคุมร่างกายเราให้ได้แล้วเราก็ไม่ป่วยง่าย
อืม ใช่ค่ะ อืมหืม อืม
ถ้าสังเกตจริงๆทุกคนผอมบางป่วยง่ายแต่ของเราเนี่ยไปหาหมอไปวัดความดันก็ปกติไม่ว่าทำอะไรก็ปกติคือเราควบคุมจากการ
ถูกต้อง ค่ะ
control จากร่างกายตัวเราการ
อืม
movement ต่างๆพอเราเล่นอุปกรณ์หรือว่าเล่นตัวพิลาทิสเนี่ยค่ะมันส่งเสริมให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็มันแข็งแรงลึกๆมากกว่าที่เราเห็นจากบุคคลทั่วๆไป
ค่ะ
อย่างนี้คือต้องเขาเรียกอะไรต้องลองอะค่ะไม่ลองจะไม่รู้ว่าการแข็งแรงจากภายในเป็นยังไงใช่
เป็นยังไงใช่ค่ะอย่าไปตัดสินคนจากภายนอกนะคะเพราะจริงๆแล้วรูปร่างข้างนอกไม่ได้บอกว่าเขาแข็งแรงหรือมีกำลังมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ใช่
ทางด้านครูนงเองก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณครูนงมากเลยค่ะที่มาสอนเล่นพิลาทิสแล้วก็บอกข้อดีของพิลาทิสให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือสีสันของการออกกำลังกายในหลากหลายรูปแบบนะคะที่ทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อกับการออกกำลังกายในรูปแบบเดิมๆค่ะซึ่งเชื่อเหลือเกินนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมได้ลองแล้วจะติดใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะนอกเหนือจากเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วยังเป็นการเอาชนะใจตัวเองอย่างมีวินัยอีกด้วยค่ะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันใน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการลงแล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่สวัสดีค่ะ